สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูของเราวันนี้ นำเสนอนะฮะต้มจืดมะระครับท่านผู้ชมใส่เห็ดหอมนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราแช่เห็ดหอมมาอยู่นะฮะมันจะมีมะระที่ผมเอาไปต้มมาแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะแล้วก็นี้เป็นหมูครับหมูเนื้อแดงครับเราจะต้มจืดมะระให้ท่านดูครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับเป็นมะระที่เราไปสวนมาวันนี้ ผมไปถ่ายทำที่สวนได้มะระมาครับท่านผู้ชมก็เลยมาทำต้มจืดมะระกันเลยท่านผู้ชมครับที่เราตั้งนะครับ น้ำให้เดือด เราก็จะใส่ ในส่วนของมะระลงไปเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับมะระ นะครับท่านผู้ชม นะเป็นมะระที่เราไปต้มและล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ นะ ตรงนี้นะฮะก็จะมีส่วนหนึ่งตรงนี้มันจะเป็นหอมครับเห็ดหอม นะฮะ เราจะต้มตรงนี้เอาไว้ท่านผู้ชมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เมนูของเราวันนี้เราจะใส่น้ำเพิ่มไปสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม นะต้มจืดมะระครับท่านผู้ชม นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นะฮะมะระเราเก็บสดๆมาจากสวนเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะต้มแล้วเราจะปรุงนะฮะกินกับน้ำซุปร้อนๆนะฮะตอนท้ายผมเช่นเคยครับตอนท้ายผมจะมีสรรพคุณของมะระว่ามะระให้คุณค่าทางอาหารอย่างไรบ้างนะครับผมจะ มีคำกำจัดความของคำว่ามะระครับท่านผู้ชมว่าคุณค่าของมะระหรือคุณสมบัติหรือสรรพคุณครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ต้มจืดมะระของเราเริ่มเดือดเราก็จะใส่หมูครับท่านผู้ชม ใส่หมูลงไปเลยท่านผู้ชมนี่ครับ ใส่หมูเนื้อแดงลงไปครับตุ๋นตอนนี้ตุ๋นแล้วครับท่านผู้ชม ครับเราจะเอา ซอส ครับผมจะใส่ น้ำปลาลงไปสักหน่อยครับท่านผู้ชมครับปรุงรสด้วยน้ำปลา ครับตามด้วย ในส่วนของซอสฝาเขียวครับท่านผู้ชม ใส่เพื่อความหอมนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ นี่ครับต้มมะระครับต้มจืดมะระ นะฮะเป็นมะระที่เราเก็บมาจากสวน นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะเราก็จะได้ นะฮะต้มจืดมะระเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหากชมคลิปนี้แล้วนะแกงจืดมะระของเราก็เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะ หากชมคลิปแล้วนะฮะแนะนำคอมเมนต์ได้เลยครับท่านผู้ชมอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะได้เลยครับวันนี้เสนอเมนูแกงจืดมะระครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็จะทำการตักเสิร์ฟเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เราก็จะตักเสิร์ฟนี่ครับ นะฮะมะระนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมไปเยี่ยมสวนมาครับไปถ่ายทำคลิปวิดีโอมาก็เลยได้มะระมาทานครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับนี่ครับแกงจืดมะระ นะครับท่านผู้ชมครับ ใส่เห็ดหอมด้วยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ใส่เห็ดหอมวันนี้อร่อยแน่ครับท่านผู้ชมกินแกงจืดมะระกันครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ครับแกงจืดมะระครับ นะฮะเมนูอร่อยอร่อยไว้เมนูวันนี้ของเราครับท่านผู้ชมครับ